ใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วฝนตกงี้จะไปซื้อของเล่นได้ไหมคะ
น่าจะได้นะ
ได้เหรอ
วิ่ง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  วิ่งวิ่งเข้าไปเลย
วิ่งเข้าไปก็เปียกสิ
แล้ว
แล้วหนูจะไปร้านไหนร้านเดิมเหรอคะ
ร้านเดิม
อ๋อร้านเดิม อยากได้ยังของเล่น
อยากได้แล้ว
อยากได้แล้ว อยากได้แค่ไหนเนี่ย
เดียว
นิดเดียวนิดเดียวแค่ไหน แค่นี้เออ นิดเดียวอยากได้ถ้าอยากได้นิดเดียวพ่อไม่ซื้อให้นะ
เอ้ย ไม่อยากได้นิดเดียวอ่ะ
อยากได้แค่ไหน
อยากได้เยอะ
อยากได้เยอะอ๋อเยอะ
ถ้าหนูเรียน ถ้าหนูเรียนเก่งๆพ่อจะซื้อให้เยอะกว่านี้เลย
เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้เยอะๆกว่านี้ถ้าหนูเรียนเก่งๆอ่ะโอเคไหม
หนูตั้งใจเรียน
โอเค อ๋อตั้งใจเรียนแล้วตอนนี้ตั้งใจเรียนไหม
ใช่ น่าจะ น่าตั้งใจเรียนอยู่
ตั้งใจเรียนอยู่
ใช่
ไปสายไหม
สาย
อ๋อไปสาย
ไม่ชัน
อ๋อไม่ทัน แล้วหนูจะไปให้ทันได้ไหม
ใช่
ได้ไปยังไงตื่นเช้าเหรอ
ใช่
อ๋อหนูต้องตื่นเช้าเช้าเพราะรถได้ตุ๊กตาไม่ใช่เหรอรถมันติดได้หนูได้มาได้มาได้ไง
รถติด หนูไหว้สวย
หนูไหว้สวย ใช่ไหม
ใช่
ไหว้สวย แล้วก็เลยคุณครูก็เลยให้มา
ใช่
แล้วหนูได้ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ใช่
อืมใช่หรือเปล่าหนูได้ที่สามไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่
อืมหนูได้ที่สาม
ที่หนึ่ง
ที่สามไม่ใช่ที่หนึ่ง
เออเรื่องพี่รับเปลี่ยนปฏิบัติ
ไปรับเราไปรับเกียรติบัตรเขาทำไงบ้างลูก
ก็เดี๋ยวจะให้ตุ๊กตาไง
ฮะ เขาให้ตุ๊กตา
ใช่ส่วนของอาชีพเป็นหมี
อ๋อชี้เป็นหมีถ้าชี้เป็นผู้ชายก็เลยเป็นหมีไม่ใช่เหรอลูก
ใช่แล้วทำไมพี่เชียร์ให้หมีมันอ่ะ
นะก็ให้หมีได้ลูกหมีให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ได้ แล้วหนูไปเรียนวันนี้หนูเรียนอะไรบ้างลูก
เรียนกับครูแก้ว แต่ครูแก้วไม่ได้สอนกระโดดเหมือนเดิมนะ
อ๋อ
แต่ครูแก้วให้เล่นสนามเด็กเล่น
อ๋อให้เรียนสนามเรียนสนุกไหมลูก
ใช่สนุก
สนุกไหม
แต่บอกบอลให้เล่น แต่บอกบอลให้เล่นชุดนักเรียนแต่ ว่าสไลเดอร์สนามข้างนอกอ่ะเขาให้ใส่เพละ
อ๋อให้ใส่เสื้อพละ
ใช่
แล้วกินอะไรเนี่ยตกลงวันนี้
กินไก่
ไก่อะไรเมื่อวานผมก็กินไก่แล้วนะลูก
เอาเหรอน้องเอาเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายตรงเนี้ย
อืม เป็นไฟร
ใช่
เป็นไฟรายอร่อยไหม
อร่อย
ใส่ชีสไหม
ไม่ใช่
อ่าวแล้วมันหนูไม่ใส่ชีสแล้วหนูจะกินแบบไหน
พ่อแหละใส่ชีสแต่หนูไม่ใส่ชีสหนูใส่เกลือ
อ๋อเหรอให้พ่อใส่เกลือ โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อซื้อให้แล้วน้องอ่ะน้องเค้กอ่ะ
หนูก็แบ่งกินกับน้องเค้กอีก
น้องกินเฟรนช์ฟรายน้องไม่ค่อยชอบกินเฟรนช์ฟรายหรอก
แต่หนูเห็นน้องชอบกินเฟรนช์ฟรายอยู่นะ
ใช่เหรอ
ใช่
น้องชอบเหรอ
กินเข้าไปสิกินอีกชิ้นหนึ่งกินอีกชิ้นหนึ่งหนูก็ไม่ได้กิน
อ๋อหนูก็ไม่ได้กินใช่เหรอน้องไม่ชอบกินเฟรนช์ฟราย
ใช่ หนูกินแค่อันเดียวเอง
น้องชอบดูโทรศัพท์เหมือนหนูอ่ะ ใช่ไหม
แต่หนูไม่ได้เล่นโทรศัพท์อันเดียวหนูเล่นทีวีด้วย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อเฟรนช์ฟรายกันดีกว่า
โอเค
โอเคนะ
ไม่ซื้อของเล่นนะ
แล้วหนูไม่เอาใช่ไหมของเล่น
ไม่เอา
แล้วหนูบอกหนูจะเอาของเล่น
ไม่เอา
ไม่เอาก็โอเคงั้นพ่อก็ไม่ซื้อ ประหยัดตังค์ด้วยโอเคนะ
หนูไม่ซื้อหรอก นี่กาบอกกระดาษ
อร่อยไหมเฟรนช์ฟรายอ่ะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
กินให้คนดูดูหน่อยเร็ว อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแล้วทำยังไง หนู FC ป่าไผ่เหรอ
ฮะ
หนูเป็น FC ป่าไผ่เหรอ
ใช่
อ๋อหนูเคยดูปะเนี่ย
เคย
อ๋อดูกับใคร
สะอาด
อ๋อ ชอบไหม
ชอบ
หนูกินหมดเลยปะเนี่ย
หมดเลย
แล้วน้องอ่ะ
เราเล่น
น้องกินลูกชิ้นนี่ไงเพราะเขาซื้อลูกชิ้นให้น้องอยู่
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปดูเกียรติบัตรกันด้วยโอเคไหม
โอเค
ดูดิว่าเกียรติบัตรจะ ได้ที่เท่าไหร่ โอเคไหมแล้วหนูว่าได้ที่เท่าไหร่ล่ะ
พี่สาว
อ่ะแล้วหนูไหนบอกได้ที่หนึ่ง อันนี้คืออะไร
เด็กปฏิบัติ
ไม่เกียรติบัตรใช่ไหม <laughs> ตกลงได้ที่เท่าไหร่
เก้า
ที่9อะไรล่ะหนูได้ที่เท่าไหร่ อ๋อได้ตุ๊กตามาด้วย
ตุ๊กตาด้วย
ตุ๊กตาแจกกับเกียรติบัตรใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ใช่ เก็บปฏิบัติ
เกียรติปฏิบัติ <laughs> เกียรติปฏิบัติลูก <laughs> แต่แค่หัวเราะดิเกียรติปฏิบัติ โอเค บายเล่นหมี มาเนี่ยนี้หนูได้มาได้ยังไง
หนูเป็นเด็กดี
หนูเป็นเด็กดีแล้วทำไมถึงได้อ่ะ
ก็หนูทำงานสวยอ่ะ
ทำงานสวยจริงไหมเนี่ย
จริง
งั้นถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องทำเก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะลูกรู้ป่ะ แล้ววันนี้วันอะไร
วันอะไรอ่ะ
วันพุธ
วันพุธ
ใช่ไหม
ใช่
เป็นวันที่3ของสัปดาห์ใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วเรียนหนูเรียนอีก2วันหนูก็หยุดแล้ว ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้หนูจะกินอะไร
ไก่
ไก่อะไรอีกอ่ะ
ไก่ที่น่าจะถึงหน้าบ้าน
กินอีกแล้วเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้กินโอเคไหม
โอเค
โอเค แล้วอันนี้อะไรนะโชว์ดิ
เอาน่อง
มีคนอยากเห็นลูก
มัดเมโล่
ไหนโชว์ดิ มาเมโล อร่อยไหมไหนกินนิดไหนไหนเรากินให้ ดิ อ๋อ กินต้องแปรงฟันด้วยนะลูกรู้ป่ะ เดี๋ยวไม่งั้นฟันจะผุแล้วก็ฟันหลอรู้ป่ะ รู้ไหม
แต่หนูดูหน้ากระจกแล้วก็แปรงฟัน ทำไม ฉันมันหลุด สองอัน
ฟันหนูไหนหลุด
ทางนี้กับทางนี้
ใช่เหรอไหนดูสิ
นี่
หลุดเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่เจนหนูก็แปรงฟันบ่อยนะทำไมมันหลุดอ่ะ
แล้วหนูทำยังไงแปรงแล้วหลุดทำไง
ก็หลุดเหรอ
แล้วหลุดแล้วหนูทำไงหนูก็คายทิ้งเหรอ
ไม่ได้ขายทิ้ง
แล้วหนูทำไงอ่ะ
ที่มันหายอ่ะมันหายเลย
อ๋อมันหายเลย
มันหายอ่ะ
นี่แหละหนูไม่ค่อยแปรงฟันนะลูกฟันเลย
แต่หนูแปรงอ่ะหนูแปรงอยู่
ก็ฟันมันก็พ่นเลยผุอ่ะก็หนูไม่แปรงตั้งแต่เด็กๆอ่ะเด็กๆหนูไม่ค่อยชอบแปรงฟันเนี่ยแหละ ก็น้องๆก็ดูไว้นะเนี่ยขนมปังอ่ะไม่ชอบแปรงฟันตอนเด็กๆฟันก็จะเลยผุแล้วก็เลยดำใช่ไหม ใช่ไหมแล้วทำยังไงถึงฟันจะถึงไม่ ถึงจะไม่ผุ
ต้องแปรงฟัน
ทุกวันเลยไหม
ใช่
อ่า
แต่ตอนนี้หนูแปรงฟันแล้วหนูเริ่มโต
ใช่ไม่งั้นฟันก็จะผุแล้วก็หลอ ทำไมลูกวันนี้หนูกลับจากโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่
เป็นวันอะไรวันนี้
วัน
วันอังคารที่ไหนแล้วไม่ใช่วันนี้ว่าอะไร
วันพุธ
ไม่ใช่ วันอะไรอีกวันหนึ่ง ต่อจากวันพุธ
ลองกันวันพุธเหรอ
ต่อจากวันพุธ
วันอาทิตย์
ไม่ใช่วันอาทิตย์ วันอะไร
วันจันทร์หรือเปล่า
ไหนท่องนี้ จันทร์
จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้ววันต่อจากวันพุธวันอะไร วันอะไรพฤหัสเปล่า
พฤหัสไง
พฤหัสบดี ใช่ไหม
ใช่
แล้วหนูกินอะไรอยู่เลยลูกอะไรอยู่
แพนเค้ก
แพนเค้กไหนโชว์แพนเค้กให้เพื่อนๆดูสิ ไหนอ่ะเอาออกมาสิเอาออกมาให้ดูสิ
มันติด
ตอนเย็นหนูหิวแล้วลูกใช่ไหม
ใช่
อ๋อตอนเย็นหนูก็ต้องกินเยอะๆนะรู้เปล่าเพราะไปเรียนเราเสีย
อ๋อมันขาดอ่ะ
ก็นั่นมันขาดอย่างเงี้ยนะมันติดกันไงไหนดูสิ
นี่ เป็นรูปร่างเลย
ก็วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสใช่ไหม
ใช่
เรียนพรุ่งนี้อีก1วันนะลูก แล้วก็หยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะกินอะไรดี หลังจากกลับเลิกเรียนแล้วเรามาเจอกันโอเคไหม เดี๋ยววันนี้ก็คือพอแค่นี้เดี๋ยว เราจะมาดูกันว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์ หลังกลับจากเลิกเรียนเนี่ยหนูทำอะไร จากหลังจากเลิกเรียนแล้วขึ้นรถมาหนูทำอะไร หนูก็กินอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
โอเค งั้นบ๊ายบายกล้องก่อน
พาหนูไปสวนสัตว์ด้วยนะ
ไปสวนสัตว์ใช่ไหม เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวพ่อจะพาไปนะรู้ป่ะ
เอาสวนสัตว์ใกล้ๆเลยใกล้ๆอ่ะ
บ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว